สวัสดีครับผมมาพบกับผมแล้วนะครับตี๊ปนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมา บอกวิธีนะครับ ก็ช่วงนี้ อากาศค่อนข้างเย็นนะครับ ก็ฝนตกค่อนข้างบ่อยนะครับ ก็ใครมีปัญหารถยนต์สตาร์ทไม่ติดนะครับ ผมมีวิธีมาบอกนะครับ ก็คือ หลักๆนะครับ ถ้าเป็นรถเก่านะครับ จะเกี่ยวกับแบตเตอรี่เลยนะครับ ก็คือผมจะมา บอกวิธีนะครับ ว่าผมจะทำวิธียังไงให้รถยนต์สตาร์ทติดนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับ แบบนี้คือไม่ได้นะครับ อากาศเย็นแล้วก็ เหมือนกับว่า กำลังแบต ไม่ถึงด้วยนะครับ ก็คือถ้ารถ รุ่นเก่าก็เป็นรถเก่าๆเลยนะครับพวก ถ้าอากาศเย็นแล้วก็ อากาศเย็นมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะมีปัญหาตลอดนะครับ หลักๆเลยนะครับก็คือ รถเก่านะครับ มันจะเป็นกับแบตนะครับ เป็นส่วนมากนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าผมจะทำวิธีไหนให้มันสตาร์ทติดนะครับ ก็มาดูกันนะครับ ครับแล้วนี่ก็คืออุปกรณ์ของผมนะครับ ก็มี สายสีฟ้ากับสายสีน้ำตาลครับ ก็ได้มาจาก เศษเหลือภายในบ้านนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าผมจะเอาสายสีฟ้ากับสายสีน้ำตาลมา เพื่อ ที่จะพ่วงแบตนะครับ ก็ใช้สายค่อนข้างใหญ่หน่อยนะครับ เพราะว่ากำลังไฟมันอาจจะแรงนะครับ ก็ อันนี้ก็ในสายค่อนข้างหนานะครับค่อนข้างใหญ่นะครับ โอเคก็ครับก็ไปดูกันนะครับ สายสีฟ้ากับสายสีน้ำตาลแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์นะครับคันหนึ่งนะครับ ที่ เราจะใช้การพ่วงแบตจากมอเตอร์ไซค์ไปสู่ รถยนต์นะครับ ก็คือหลักๆง่ายๆนะครับ ก็คือ พ่วงสายสีน้ำตาลไป ยังขั้วบวกนะครับ พ่วงสายสีฟ้าไปยังขั้วลบนะครับ เราจะทำการพ่วงนะครับ ผมจะ ทำการพ่วงนะครับ สีน้ำตาลนะครับ ไปยังขั้วบวกนะครับ สีฟ้าไปขั้วลบครับ พ่วงแบบง่ายๆก่อนก็ได้เพราะว่าเราใช้ แล้วก็แบตเตอรี่รถยนต์ก็เหมือนกันนะครับ สีบวกไปบวก บวก ขั้วบวกจากแบตเตอรี่มาบวกแล้วก็ขั้วลบ จากแบตเตอรี่ ของมอไซค์มาลบนะครับ เราต้องต่อให้ถูกเลยนะครับ ถ้าต่อไม่ถูกไฟมันจะช็อตนะครับ โอเคครับแล้ว ผมก็ต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้ ก็มาดูผมสตาร์ทกันนะครับ ว่าจะติดจะใช้งานได้หรือเปล่าครับ ใช้แบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์ในการพ่วงเพื่อสตาร์ทรถนะครับ โอเคครับได้ครับ ติดนะครับ ครับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ